ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็ผักต้ม น้ำพริกผักต้มนู่นนี่นั่นเนาะ เห็นผักต้มแบบนี้จิ้มน้ำพริกก็คิดถึงพ่อแก่แม่แก่เนาะ สมัยก่อนตอนเราเด็กๆก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำพริกผักต้ม น้ำพริกกะปิ น้ำพริกป่นนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วอาหารที่เห็นอยู่นี่คือ shrimp bucket เหรอ เขาเรียกอะไร seafood bucket เขาเรียกอะไรอะกุ้งถังเหรอ เออ กุ้งถังอะไรประมาณนี้ แต่จะบอกว่าไม่ได้ทำหรอกค่ะ พอดีเมื่อวานค่ะลูกสาวเขาไปเที่ยวไปร้านอาหารไทยกับเพื่อนเนาะ
เมื่อ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาก็สั่งมาสองถาดไง แล้วถาดนี้คือไม่มีใครกินเลย ลูกก็เลยถือกลับมาให้แม่ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็โอ้โห กุ้งตัวใหญ่นู่นนี่นั่น รสชาติก็ดีค่ะ แต่เราก็จะกินของของเราเนาะ พูดถึงเรากำลังทำอยู่นี่ไง พริกย่างจ้ะ นี่ พริกย่าง เมื่อกี้เสียบไม้ แล้วไม้มันก็ ไม้มันก็ burn ไง นี่ไง ดู ยังติดอยู่นี่เลยอะ่ะ เนี่ย ก็เลยลองเอามาใส่อันนี้แล้วก็จะย่าง ย่างไว้กินกับน้ำพริกเนาะ อยากตำน้ำพริกหนุ่มเป็น แต่ทำไม่เป็น น่ากินเนาะจ้ะ อาหารของเราวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะมีปลาทอดนู่นนี่นั่นเนาะ
เหลืองน่ากิน
น้ำพริกปลาทอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามบ๊ายบาย มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน อร่อยอร่อยเลยเนี่ย มื้อเด็ด
Is this generation ماما من يامكو يعني هاي كم عمرها خمستاشر؟